สปอยซีรีส์ชุด ดวงใจเทวพรหมเรื่องพรชีวัน ตอนที่สองและสาม หลังจากที่ชีวันไปหาพรชีวาที่หอพัก แต่กลับไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้อง พรชีวาอ้างว่าโป๊อยู่แต่งตัวไม่เรียบร้อย ให้เธอรอข้างนอกไปก่อน และไม่ว่าชีวันจะพยายามขอเข้าไปยังไง พรชีวาก็ไม่ยอม ซ้ำยังดูมีความลับและทำตัวลับๆล่อๆเหมือนมีใครซ่อนอยู่ ชีวันจึงเกิดความสงสัยและอยากรู้ว่าพรชีวามีความลับอะไรกับเธอกันแน่ เมื่อแต่งตัวเสร็จ พรชีวาก็รีบพาชีวันออกไปข้างนอก ชีวันสังเกตเห็นความลุกลี้ลุกลนของพรชีวาก็ยิ่งสงสัย เธอพยายามถามเค้นพรชีวา แต่ก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดี สรุตมารับชีวันกับพรชีวาไปเที่ยว ชีวันมาต้อนรับ เธอสวัสดีสรุตด้วยท่าทางยียวนตามประสา ทำให้สรุตรู้สึกถึงความน่ารักสดใสมีชีวิตชีวาของชีวันโดยไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกันนั้น ภารกิจการเป็นกามเทพของชีวันก็ยังคงดำเนินไป เธอพยายามทำให้พรชีวากับสรุตได้อยู่ใกล้ชิดกัน หาโอกาสให้อยู่ด้วยกันตามลำพังสองต่อสอง ชีวันให้สรุตและพรชีวาลงเรือกันไปก่อน ส่วนเธอจะไปรออีกที่ด้านหนึ่งตรงโน้น สรุตดูออกว่าชีวันกำลังทำอะไร แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร กลับรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชีวัน ชีวันบอกว่ามีผู้ชายมารายล้อมจีบพรชีวามากมาย และเธอก็ไม่ได้ยอมให้ใครเข้าใกล้พรชีวาง่ายๆ กลับกีดกันด้วยซ้ำ เธอรักพรชีวาเหมือนพี่สาวจริงๆของเธอ และที่ยอมให้สรุตเข้าหาพรชีวา ก็เพราะเธอเห็นว่าสรุตเป็นคนดี ชีวันบอกว่าเวลาคุณยิ้มคุณหัวเราะดูน่ารักจะตาย สรุตมองรอยยิ้มอันสดใสของชีวัน แล้วก็ถามกลับว่า น่ารักจริงหรอ ทำเอาชีวันแอบเขินกับความอ่อนโยนของสรุต และต้องคอยห้ามไม่ให้ตัวเองหลงเสน่ห์ผู้ชายที่เธอกำลังจับคู่ให้พี่สาวอย่างพรชีวาอยู่ จากนั้นชีวันก็ติวเข้มและบอกวิธีการเข้าหาพรชีวาอย่างเต็มที่ สรุตเมื่อมีโอกาสคุยกับชีวันตามลำพัง จึงถามตรงๆ ว่าการเป็นแม่สื่อให้เขากับพรชีวาเป็นคำสั่งของทวดอ่อนใช่หรือไม่ ชีวันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ในที่สุดก็ยอมรับสารภาพ วีนารู้สึกชอบและอยากได้สรุตเป็นลูกเขย จึงพยายามผลักดันให้วีนัทลูกสาวของเธอเข้ามาใกล้ชิดสรุตมากขึ้น วีนาให้วีนัทเข้าไปฝึกงานกับสรุตที่สถานทูตโดยไม่บอกสรุตล่วงหน้า ทำให้สรุตลำบากใจมาก และเขาก็เล่าให้ชีวันฟัง ชีวันเมื่อรู้เรื่องการเข้ามาของวีนัสจึงหาเรื่องกันวีนัสออกจากสรุต เธอทำทีเป็นหน่วยไล่ยุงเข้ามาพ่นยาในห้องทำงานของสรุต ทำให้ควันพ่นโดนทั้งวีนัสและวีนาด้วย สรุตพอใจและแอบรู้กันกับชีวัน ในเวลาต่อมาก็มีข่าวด่วน เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ที่ประเทศไทย รัฐบาลประกาศลอยตัวค่าเงินบาท มีผลกระทบโดยตรง โดยเฉพาะการค้า การส่งออก และที่เกี่ยวข้องกับเงินตราต่างประเทศ ทุกคนที่ได้รู้ข่าวต่างตกใจ เหตุการณ์นี้ทำให้นักเรียนไทยถูกเรียกตัวกลับเมืองไทยโดยด่วน โดยเฉพาะชีวันที่ทวดอ่อนไม่อาจอุปการะส่งเรียนต่อที่ต่างประเทศได้อีกแล้ว ชีวันเสียใจมาก ในวันที่ต้องเดินทางกลับ สรุตรีบตามไปเพื่อที่จะไปส่งชีวัน เขาดีใจมากที่ยังตามมาทันได้ร่ำลา ชีวันคิดว่าสรุตตามมาส่งพรชีวา แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ สรุตใจหายที่จะไม่ได้เจอรอยยิ้มของชีวันใกล้ๆอีกแล้ว ต่อไปนี้คงห่างกันคนละครึ่งโลก ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่ สรุตพูดกับชีวันด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่แววตาเศร้า ชีวันสับสนที่รู้สึกใจหาย ที่ต้องจากกับสรุต ทั้งที่สรุตคือคนที่คู่ควรกับพรชีวาตามที่ทวดอ่อนฝากฝัง ขณะเดียวกัน ชีวันก็ยังสงสัยในความลับที่พรชีวาปิดบังเธออยู่ เธอมุ่งมั่นว่ายังไงก็ต้องรู้ให้ได้ เมื่อกลับเมืองไทย ชีวันจึงสังเกตพรชีวาและคอยติดตามอย่างใกล้ชิด จนในที่สุด เธอก็ได้ร่วงรู้ความลับนั้น ว่าพรชีวาท้อง ชีวันช็อก แต่บอกใครไม่ได้ มันมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสรุตและพรชีวาด้วย กลายเป็นว่าชีวันต้องคอยช่วยปกปิดความลับของพรชีวานั้นอย่างเสียไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในซีรีส์ชุด ดวงใจเทวพรหมเรื่องพรชีวันในตอนต่อไปนะคะ พรชีวันออกอากาศในทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม และสามารถดูย้อนหลังได้ทางแอป ซี เอช สาม Plus อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ